19 นาที 8 นาฬิกา 19 นาที วันที่ 24 สิงหา <coughs> ใกล้ <coughs> เห็นใส่เครื่องแบบลูกเสือเนตรนารีมื้อนี้ก็แต่งตัวให้มันดี เพราะว่าเป็นชุดเพิ่นพระราชทานให้ ของในหลวงรัชกาลที่ 6 บ่ เพิ่นพระราชทาน เพิ่นก่อตั้งลูกเสือขึ้นมาให้ ก่อตั้งลูกเสือเนตรนารี เพื่อว่าหยัง เพื่อว่าอยากให้ฝึก อยากให้ฝึกตน ระเบียบตน ฝึกหัดขัดตน ฝึกตนไปตามระเบียบเขาเจ้า เขาเจ้ามีระเบียบการฝึกหัด มีรูปแบบการฝึกหัดให้มาเป็นหลักสูตรขึ้นมา มันก็ดีกว่าต่างคนต่างเฮ็ด ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างคิดว่าแบบนี้ดี แบบนี้บ่ดี มันก็เลยเฮ็ดไปคนละอย่างคนละแนว เขาเจ้าเฮ็ดเป็นรูปแบบ เฮ็ดเป็นแพทเทิร์นออกมาแล้ว วิธีการฝึก เพื่อให้รู้จักซื่อๆ รู้จักทั่วๆ ไปซื่อๆ เพื่อให้รู้จักเบื้องต้น สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่ในใจ ฝึกแล้วมันก็สิได้อยู่ในใจ ได้ระเบียบ ได้วินัย ได้การฝึก ได้การหัด คันบ่ฝึกบ่หัด มันก็ส่ำควายอยู่ในป่า บ่มีเขาบ่ผูก บ่มีเชือกผูก มันก็สิแล่นตำผู้นั้น แล่นตำผู้นี้ คือจั่งเห็นบ่ซุมื้อนี่ อยู่นำกรุงเทพฯซุมื้อเนี่ย มันแล่นตำกันอยู่นั่น วุ่นวี่วุ่นวายอยู่นั่น หาความสงบบ่ได้ ความสงบบ่ได้ก็บ่มีความสุข คนเฮ็ด คนแล่น คนวุ่นวี่วุ่นวายอยู่นั่นล่ะ มันบ่มีความสุข ผู้อื่นเขาก็สิรับรู้รับอิหยังไปเล็กๆ น้อยๆ ก็สิมีอยู่ แต่ว่าตัวเจ้าของนั่นล่ะ ไฟเผาลนอยู่ด้วยความอยาก ความอยากย่อมผลักไสนรชน เพิ่นว่า นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำกว้างใหญ่ปานใดก็สู้ความอยากของคนบ่ได้ ซั่นตั๊ว ช่วงนี้มันกำลังอยาก คันแม่นระดับใหญ่เนี่ยก็อยากมีอำนาจ อยากเปลี่ยนอำนาจ อยากมีอำนาจ อยากมีเงิน ซั่นตั๊ว อยากได้เงิน อยากได้คำ อยากได้คน ซั่นตั๊ว อยากได้กาม เรื่องกิน เรื่องกาม ได้เสพกาม ได้หลายๆ คนแฮ่งดี ผู้หญิงได้สี่ผัวห้าผัว มีกิ๊กมีกั๊กแฮ่งดี รักคนเดียวให้โง่ รักเป็นโหลโก้จะตาย พุ้นตั๊ว ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ดี มีแต่ผู้อยากบำรุงบำเรอ จักแม่นเพิ่นสิตายมื้อใด บ่ตายมื้อใด อันนี้บ่ว่า แต่ว่าให้อยากซะก่อน อยากได้มาซะก่อน อยากแล้วก็ผลักไสนรชนให้เฮ็ดชั่วซั่นตั๊ว ความอยากในใจนี่แหละมันไปผลักไสนรชน เพราะว่ามันบ่ได้ฝึก บ่ได้ฝึก บ่ได้หัดไว้ จั่งว่าน้อยๆ แน่ๆ เข้ามาเพิ่นก็ให้ฝึกซะก่อน ฝึกเป็นลูกเสือซะก่อน ให้ฮู้จักการฝึก ให้ฮู้จักการฝึกตน บ่ปล่อยให้มันไหลไปตามความอยาก บ่ปล่อยให้มันไหลไปตามอำนาจของการชักจูงของผู้นั้นผู้นี้ หรือว่าของผู้คน ซุมื้อนี้คนมันชักจูงได้ง่าย อิหยังกับแน่เป็นตาน่าเชื่อถือเว้ย คันว่าฝรั่งเนี่ยมันว่าแม่นแต่น่าเชื่อถือ ฝรั่งกระจอกกระจอกก็บ่อึด ฝรั่งขี้คอกนำบ้านเฮาหมู่นี้ก็บ่อึด นำอันต่างประเทศก็บ่อึด ซุมบ่มีเฮือนมีซานอยู่ บัดถ้ามาประเทศไทยเนี่ย บัดสิกังไคเนี่ย คันได้มาเป็นลูกเขยคือสิได้เฮ็ดเฮือนฮั้วใหญ่ๆ เฮ็ดเฮือนหลังใหญ่ๆ เนาะ ปฏิว่าเด้ ห่าลางคนผู้เฒ่าเพิ่นเห็นก็เห่อฝรั่ง เห่อของนอก เห่อของไกล ทั้งๆ ที่ของไทยของมันดีอยู่ ก็บ่พากันเห่อกัน พากันเหิม บ่พากันสนใจ บ่พากันใส่ใจ อันนี้ก็เป็นค่านิยมของเฮา เห็นว่าเงินเขาหลายก็เห่อเงินนั่นตั๊ว ก็เป็นค่านิยมของเห่อเหิมวัตถุเข้าไปอีก เพราะว่ามันขาดการฝึกนี่แหละ จั่งว่ามาเว้านี่มาเห็นเรื่องการฝึก การฝึกตน เฮาฝึกอีหยัง เฮาฝึกคุณธรรมอีหยัง ฝึกคุณธรรมเรื่องให้มีศีลก่อนติ มีศีล มีสมาธิตั๊ว เมื่อยามมื้อเช้าก็ให้สมาทานศีลซุเช้า สมาทานศีลเพื่อสิอีหยัง เพื่อสิฝึกให้อยู่ในศีลในธรรม เพิ่นว่า ในศีล ศีลเป็นข้อบังคับ เป็นข้อห้าม เป็นข้อปกติของคนทั่วไป บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ลักทรัพย์ บ่ให้ประพฤติผิดในกาม บ่ให้พูดปดมดเท็จ บ่ให้กินเหล้าเมายา อันนี้คนทั่วไปสิเป็นจั่งซี้ คันคนผิดปกติสิเฮ็ดล่วงศีลห้าข้อนี่ออกไป คันคนบ่ปกติ มันก็สิเป็นบ้าเป็นหลังไป เป็นบ้าไปนำ จิตใจโหดร้าย ฆ่าผู้นั้นฆ่าผู้นี้เท่านั้นตั๊วบัด ไล่ฆ่ากัน เห็นบ่ทางภาคใต้ จั่งแม่นหยังก็หยัง มื้อหนึ่งๆ ไล่ฆ่าแต่กัน ไผสิอยากลงไป ไผสิหาความสุขได้ในพื้นที่ในหยังได้ อันนี้ก็เป็นนัตถิ ตันติ นัตถิ สุขอื่นเสมอด้วยความสงบบ่มี เว้าภาษาบาลีบ่ได้ละบาดนี้ ลืม มันจ่อหลาย อันนี้ก็ลงไปอีก หาความสงบในพื้นที่บ่ได้ก็คือกันนี่แหละ บางหันเว้าเรื่องความสงบใจ ความอยากมันผลักไสคนลงไป แต่ว่าพื้นที่ก็คือกัน พื้นที่ก็เกิดเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวาย เพราะว่าบ่มีศีลข้อหนึ่งเท่านั้นเด้ บ่ได้มีหลาย นี่ศีลข้อหนึ่งบ่มี มันก็หุดไปทั่วทีปทั่วแดนขึ้นไป เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิสงบสุขได้ก็ต้องเบิ่งอันนี้แหละ เบิ่งเรื่องของการรักษาศีลข้อหนึ่ง บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ฆ่าคน บ่ให้ฆ่าหมู่ ฆ่าพวก ฆ่าเพื่อนมนุษย์นั่นตั๊ว อันนี้มันบ่ได้ฝึก มันก็พากันฆ่ากันไป บูชาพระเจ้า บูชาอิหยัง บูชาลัทธิมัน พระเจ้าก็คือสิบ่ได้สอนให้ฆ่ากันดอก เบิ่งทรงก็ได้ คือสิบูชาความอยากมันนั่นล่ะ อยากแบ่งแยกเป็นแดน อยากปกครอง บัดถ้าความไปมาเลเซีย เขาเจ้าละอยู่สงบคือจั่งอิหยังเนี่ย พระกับอันวัดกับ อันมุสลิมก็อยู่นำกันกับอันพุทธ มุสลิมพุทธก็อยู่นำกัน คริสต์ก็อยู่นำกัน พวกวัดจีนก็อยู่นำกันอยู่กลาง เอ้า คือเป็นจั่งซั้น วัดจีน วัดแขก วัดหยังก็อยู่นำกัน บ่เห็นเขาเจ้าผิดกัน มาท่าไทยเนี่ย มันผิดกันจักแม่นหยังหยัง ฆ่ากันเข้าไป อันนี้ก็พื้นที่มันบ่ดีก็เพราะว่าศีลข้อหนึ่งบ่มี ศีลข้อสองก็เป็นการลักทรัพย์ ฆ่าแล้วก็ปล้นเอาของเขา ฆ่าเจ้าเอาของก็มี หรือว่าลักฉกชิงวิ่งราวกันที่เฮาสมาทานซุมื้อซุมื้อนี่แหละ เพื่อให้มันอีหยังกัน ลองจำลองเบิ่งว่าเขามาลักของเจ้าของมันสิเป็นจั่งใดบาดเนี่ย ลองคิดกลับกันว่าสิ่งที่มี สิ่งที่เขาหวงแหน สิ่งที่มีค่า สิ่งที่มีคุณค่าต่อเขาแล้วเขามาลักเอาของเฮามันสิเป็นจั่งใด มันแม่นบ่ เฮาบ่ได้เต็มใจให้ บ่ได้ให้ทาน บ่ได้เสียสละ บ่ได้บริจาคออก เฮายังฮักยังแพงอยู่ เขาก็มาลักเอาไปจั่งซี้แหล้ว ลักไปตั้งแต่สิ่งของเล็กๆน้อยๆ ไปแล้ว จนข้าวของ จนอันลักสิ่งมีชีวิตอิหยังไปพุ้นแล้ว ลักลูกลักเมียกันพุ้นแล้ว ลอยลูกลอยเมียกันก็ไปฮอดข้อสามพุ้นแล้ว ลักลูกลักเมียกันก็ได้ มีลูกมีผัวมีเมียอยู่ก็ไปลักของกัน ไปลอยของกัน เพิ่นว่าอีหยังล่ะ ซุมอันนั่นน่ะ ซุมื้อนี้แฮงหลายในทวิตเตอร์ ทวิตแต่ เพิ่นอีหยัง เพิ่นโซ่กัน เพิ่นอันนั้นอันนี้โซ่กัน พยายามผัวบ่อยู่ ผัวเผลอแล้วเจอกันแนวนั้นแนวนี้ ไปจั่งซั้น ไปทั่วทีปทั่วแดน นัดกันไปทั่วทีปทั่วแดน สร้างตั้งแต่กรรมแต่เวรเข้าไปอีก กับต่อเข้าไปอีก อันนี้ก็เป็นการฝึกอีก ฝึกบ่ได้มันก็ใหญ่ขึ้น มันก็ลามไปเรื่อยเท่านั้นตั๊ว ไปคันใจบ่กล้าเนี่ยก็ยอมใจจักหน่อย บ่เฮาเอาเหล้ามากิน เอาชามาสูบให้มันเมาใส่กัน มันจำหยังบ่ได้หลาย มันจั่งตำกันดีซั่นตั๊ว มันจั่งซนกันดี มันจั่งสู้จั่งซนกัน คันบ่ซั้นมันสิมีจิตสำนึกความดีมาขวางกั้นไว้ มันสิบ่ปลดปล่อยอารมณ์ชั่วๆใส่กันได้ มันก็ว่าไปก็หาเหล้ามาย้อมใส่กัน กินใส่กัน ตื่มเข้าไปอีกซั่นตั๊ว มันก็หาตั๋วหาต้มไปก็แม่นนำกันอีก ตั๋วไปเบิด ยามอันใหม่ๆ ต่อไปต่อมาก็เห็นขี้พื้น เห็นดำ เห็นกานกันแหล่กัน เห็นสิ่วเห็นแหล่กันก็ออกลายใส่กันเท่านั้นตั๊วบาด จักแม่นไผต่อไผ จักไผต้มไผ จักไผสิตั๋วไผ กูสิตั๋วมึงหรือมึงสิตั๋วกู ก็ต่างคนก็ต่างสิตั๋วกัน เอาของขี้ฮ้ายมาใส่กัน มาเบิ่งให้กันเบิ่งเท่านั้นตั๊ว อันนี้ก็ลามไปทั่วทีปทั่วแดนนั่น จั่งว่าให้ฝึกให้หัดไว้ ใส่ชุดไว้ ทางศีลธรรมมันบ่มีชุดใส่ ต่างคนก็ต่างใส่ชุด คันว่าชุดก็เป็นเพศของนักบวชไปเลย ผู้ชุดผู้เพิ่นเป็นพระเป็นเณรก็มี หรือว่าใส่แม่ขาวแม่ชีก็ไปอีกชุดหนึ่งไปอีก แต่ว่ามันมาบูรณาการในการเรียนการสอนก็คือใส่ชุดที่มีการฝึกการหัดก็คือลูกเสือ ร.ด. ฝึก ร.ด. ก็ฝึกระเบียบวินัยของผู้ใหญ่ขึ้นไปอีก ฝึกลูกเสือก็ฝึกระเบียบวินัยของเยาวชนตั๊ว ไผบ่มีชุดลูกเสือไปร้องเรียนว่าสิบ่อยากใส่ มันเป็นหยัง มันบ่ได้ใส่ มันบ่ได้โก้ มันบ่ได้เก๋ มันบ่ได้ปาดนั่นปาดนี่ ผู้หญิงผู้หญิงนี่มันอยากโซ่หั่นโซ่นี่ โซ่ฮอดง่ามก้นง่ามดากเข้าไปได้ซุมื้อเนี่ย ส่งในก็บ่มีนี่ หัดเข้าไปในฮูขี้เพิ่นพุ้นน่ะ โอ้ย เป็นตาหน่ายหลาย <laughs> จะเป็นอีหยังคนหาก็บ่พ้อ โอ้ย ตาย ตาย ตายว่ะ เอามาโซ่กันจังซั่นจังซี่ ดาราผู้นั้นเป็นจังซั่นเป็นจังซี่ โอ้ย นาย นี่ก็คือกันนี่แหละ ลูกเสือมันมิดชิดมิดแซดโพด มันแต่งตัวดีโพด มันเก็บตัวดีโพด มันบ่ได้โซ่ บ่ได้ปาดหม่องหั่นหม่องนี่ โซ่ให้คนเบิ่ง ก็พากันมาเรียกร้องอีหยังไปบ่ว่าบ่มีเงินซื้อชุด ผู้ใดบ่มีเงินให้มาเบิกเอาอยู่นี่ว่าซั่น ไผบ่มีเงินซื้อชุดอะไร ชุดลูกเสือ ชุดพระราชทาน บอกประกาศพี่น้อง ผู้ใดป้องไปทางใดมันบ่มี มาขอเอาอยู่นี่ว่าซั่น สิซื้อให้ว่าซั่น ขาดอีหยังมาเอาว่าซั่น ภาษาชุดลูกเสือซื่อๆ มันสิรักษาบ่ได้ สิสร้างบ่ได้ มันสิเป็นสิตายบ่ ว่าถ้าไอโฟนหลายปานใดก็แอวแม่ซื้อได้ โทรศัพท์เครื่องละพันสองพัน เครื่องละหมื่นก็ซื้อได้จั่งซั้นตั๊ว แนวเพิ่นอันถืกเคียงเพิ่น ก็เบิ่งเอา ฝึกเอา ฝึกหัดเจ้าของ ฝึกขัดใจเจ้าของ หัดขัดใจ อย่าไปตามใจหลาย คันไปตามใจมันสิพาไปทั่วทีปทั่วแดน คันไปตามใจเจ้าของได้ก็ตามใจหมู่ได้ก็ไปทั่วทีปทั่วแดน คันเฮาฮู้จักขัดใจเจ้าของ พิจารณาเบิ่งถ้วนถี่แล้วก็จั่งเฮ็ดลงไป คิดแล้วค่อยทำ คิดแล้วค่อยเว้า คิดแล้วค่อยเฮ็ด มันก็ดีกว่าบ่คิดบ่อ่าน เฮ็ดหยังไป โอ้ย คิดได้ก็สายซะแล้ว นั่น มันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมา แล้วก็ผิดพลาดน้อยผิดพลาดใหญ่ก็ตามแต่เฮาสิถลำลึกลงไปละ อันนี้ก็จั่งค่อยว่ากันไป มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญ มีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลาย ทุกทั่วหน้ากันเถิด